เอานะ
สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้พบกับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีอีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสวนนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้อยู่ออฟฟิศนะครับ ที่ทำงานประจำนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือต้องทำการตรวจโควิดในเบื้องต้น โดยใช้ชุด test kit เอ ที เค นะครับวันนี้ก็จะมาทำผลตรวจเพื่อเข้าทำงานในหน้างานของลูกค้าที่ต้องการผลรับรองในเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีผู้จัดการฝ่ายแผนกความปลอดภัยนะครับ มาทำการตรวจให้ ตอนนี้ผู้จัดการผมแปลงร่างเป็นคุณหมอนะครับ เป็นนายแพทย์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึ
ผมก็
พร้อม
เตรียมรูจมูกพร้อมรออยู่แล้วเช่นเดียวกัน พร้อมที่จะโดนสวน
อือฮึ
นะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เป็นยังไง
พร้อมนะ
พร้อมครับผม
โอเค
นะฮะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะลึกแค่ไหนเหมือนเดิม
โอเค นั่งครับโอเค
อืม
เงยหน้าสี่ห้าองศานะขออนุญาตนะ
อืม จัดครับ
โอเคขออนุญาตนะครับเยี่ยมโอเคเก็บตัวอย่างนะเก่งมากครับ
น้ำหูน้ำตาเล็ดนะฮะพี่น้องทุกท่าน ก็นะ เสียวเหมือนปั่นหูเล่นๆเลยนะฮะ
อือฮึ
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ใช้เวลาไม่นานครับ เดี๋ยวก็ต้องทำทำรูปอีก
อีกแล้วก็เขียนชื่อตรงถือปากกาหน่อยนะนี่เขียนชื่อวันที่
รอสักครู่นะครับกำลังทำการหยอดผลลัพธ์อยู่นะฮะอือหือเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับผมข้างนี้
เนี่ยเขียนชื่อเตี้ย
วันนี้วันจันทร์นี้อีกข้างนี้ครับ balance
อือฮึ
นะครับ วันที่สิบหกหนึ่งรอบนะครับ ผลเป็นบวกนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามผลจะเป็นไง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะนี่ครับกำลังหยอดอยู่นะฮะรอสักครู่นะครับรอสักครู่
พร้อมยังพร้อมนั่งเลยอืมครับ
นะครับค่อยๆไปแล้วนะฮะ
โอเค
ขอทางซ้ายนะครับพี่ทางขวาเพิ่งแย่ไป
ได้ ทางซ้ายฝั่งนู้น
ครับ
โอเคได้
ทางขวาเพิ่งแย่ไปตอนวันเสาร์
ได้ เยี่ยมโอเคเสียตัวอย่างนะโอเคเยี่ยม
ค่อยๆไปแล้วนะฮะค่อยๆไปนะครับ
เยี่ยม
อันนี้เป็นกล้องข้างหน้านะฮะ
พอละโอเคพอละเยี่ยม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  เยี่ยม
เห็นไหมครับ ตัว C จางๆนะครับ เป็นตัว C จางๆนะครับ เป็นไงน้องเกม
เจ็บเยอะเลย
นะฮะ ก็สรุปแล้วก็คือ ผลเป็นลบนะครับ ผลเป็นลบ ใช้ผลนี้ส่งเข้าทำงานได้ ก็ยังไงก็ขอบคุณผู้จัดการอมรไปด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีครับผม
ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นสตอรี่ของอุกฤษในลำดับต่อไป
เยี่ยม
ยุคนี้ต้องว่าด้วยเรื่องของ Safety First covid สิบเก้า เราต้องอยู่กับมันให้ได้ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ